ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้ ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
จะพักถึงวันไหนเอ่ยใหม่
จะพักถึงวันไหนเหรอคะ ก็
ปิดจ็อบรับงานเลย
ประมาณได้พักเกือบอาทิตย์ค่ะ
เริ่มทำงานวันแรก
เริ่มทำงานวันแรกน่าจะเป็นวันที่ 17 18
อ๋อ
ไปไหนที่ไหนยังไง
ตอนนี้ก็คือยังไม่มีแผนอะไรค่ะ ก็ให้คุณแม่ดูอยู่ว่าจะพาใหม่ไปไหนค่ะ
คือนี่ขอเองใช่ไหมคะว่าขอพัก
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่หยุดยาวด้วยค่ะ ก็เลยประจวบเหมาะได้พักค่ะ
จริงๆช่วงที่ผ่านมาทำงานหนักขนาดไหนอะ
ตั้งแต่มันยาวมาตั้งแต่ละครที่ถ่ายไปออนไปแล้วค่ะตั้งแต่ปลายปีค่ะ ก็เลยยังไม่ได้พักเลยสักวัน
ปกติช่วงสงกรานต์เนี้จะเป็นช่วงแบบว่าเก็บตังค์ของเหล่านักแสดงทำไมเลือกที่จะ
ก็มันก็ถึงก็ขอพักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
เก็บมาเยอะแล้วไง
<laughs> ไม่เยอะเท่าไหร่ที่จริงให้มีงานอีกก็ได้นะคะ
เรียกว่าชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
พี่ก้าวคุณแม่สั่งให้พักหรือเปล่าหรือว่าเราคิดจะพักเอง
คงหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ เหตุผลนะคะ
นะแล้วเอาแล้วแบบว่าถ้าพักแล้วเราเลือกถ้าสมมติว่าตอนนี้ดูอยู่แต่ว่าใจจริงเราอยากจะไปไหนอะไรยังไง
ก็อยากไปทะเลค่ะ ก็อยากไปทะเล
เป็นในประเทศหรือต่างประเทศยังไง
ในประเทศเลยค่ะคงไม่ไปต่างประเทศค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าประเทศเราสวยแล้วแล้วก็สงบแล้วก็โอเคแล้วอะค่ะ
ไม่อยากจองตั๋วด้วยใช่ไหม เหนื่อยมาเยอะแล้วนะ อะไรต่อจ๊ะอะไรต่อไหม
ไม่มีนะช่วงนี้ทำงานแบบเห็นออกงานทุกวันเลย
ค่ะ
ใหม่ครับ ตอนนี้ก็ถูกเอาไปเปรียบเทียบกับใบเฟิร์นว่าเราคู่กับมาริโอเหมือนกันทั้งคู่แต่เราดังกว่า
คู่จิ้นเหรอ
คู่จิ้น
คู่จิ้นเหรอ
เราเป็นคู่จิ้น
เรื่องเงินเรื่องรายได้นะ
มาริโอจะเป็นคู่จิ้นใบเฟิร์น
อ๋อน้องใหม่นึกว่าเป็นคู่จิ้นกับใบเฟิร์น
ไม่ใช่มา
ไม่ใช่แล้วใหม่
เมื่อกี้พี่ถาม
เปรียบเทียบความดังกับใบเฟิร์น
อ๋ออย่าเปรียบเทียบเลยค่ะอย่าเปรียบเทียบเลยเนาะเพราะว่ามันคนละอย่างกันค่ะแล้วใบเฟิร์นกับใหม่ก็เป็นเพื่อนกันด้วยอย่าไม่หนูว่ามันคนละอย่างกันอยู่แล้วค่ะอย่าเปรียบเทียบเลยค่ะจิ้นกับใบเฟิร์นก็ได้
จะมีคอมเมนต์กันหรือเปล่า
จังหวะใครจังหวะมันใช่ไหม
ไม่มีคอมเมนต์แน่นอนค่ะ
จังหวะใครจังหวะมันนะ
โอเคครับได้
ขอบคุณพี่ๆมากค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว